คดีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันขยายมาบานปลายมาจากเรื่องของเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่ใช่ไหมคะทำให้บิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.กับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้สัมภาษณ์โต้กันไปโต้กันมาค่ะแล้วต่างฝ่ายต่างใช้ช่องทางกฎหมายแจ้งความดำเนินคดีกันด้วย คนที่ดูอยู่ประชาชนอย่างเราเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบว่ามันจะน่าเชื่อถือไหมล่ะความเชื่อมั่นขององค์กรตำรวจเนี่ยมันจะไหวไหมไปยังไงต่อล่าสุดวันนี้ค่ะผบ.ตร.นะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลบิ๊กต่อออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ประกาศเลยว่าเตรียมจะเรียก2บิ๊กเนี่ยมาคุยกันนะคะเตรียมหย่าศึกว่าอย่างนั้น ทางบิ๊กต่อบอกว่าวันนี้ตั้งใจจะเรียกทุกคนมาคุยกันมานั่งคุยกันเลยเพราะถ้าปล่อยเป็นอย่างนี้ต่อไปประชาชนจะเชื่อถือตำรวจยังไงถ้าตำรวจยังทะเลาะกันเองโดยจะเป็นคนออกคำสั่งเลยนะคะว่าการให้ข้อมูลข่าวสารจะต้องตั้งโฆษกขึ้นมาเป็นผู้ดำเนินการให้ข้อมูลทิศทางเดียวเลยพร้อมย้ำด้วยค่ะว่าในฐานะที่เป็นพ่อบ้านตัวท่านเป็นพ่อบ้านเนี่ยนะจะเดินหน้านโยบายสร้างบ้านให้เป็นบ้านที่ลูกบ้านสามัคคีกันเป็นบ้านที่มีความอบอุ่นส่วนการแก้ปัญหาใดๆจากนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของตนค่ะใบไม้ร่วงทุกวันตนก็เก็บกวาดทุกวันเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะคะวันนี้ตนเป็นผบ.ตร.ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปชกกับใครองค์กรต้องมีวัฒนธรรม มีอะไรก็ต้องมาคุยกันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ถ้าจะสู้กันขอให้สู้ด้วยงานสู้ด้วยเรื่องเท็จจริงที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็โดนมาเยอะท่านบอกเรื่องแบบนี้ใครเจ๋งต้องเก็บไว้ประโยคนี้แหละค่ะบอกว่าของแท้ต้องออกมาพูดกันหรือเนี่ยถามนักข่าวนะคือนักเลงเนี่ยเขาไม่พูดกันตอบโต้กันไปมาองค์กรมันเสียหายค่ะถ้าหากพนักงานสอบสวนมีข้อมูลก็ใช้ข้อมูลไปไม่ต้องมาโชว์ส่วนฝั่งบิ๊กโจ๊กนะคะ ไม่ผิดก็คือไม่ผิดแล้ววันนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ 100% เพราะยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปฟังบิ๊กต่อกันค่ะ
การให้ข้อมูลข่าวสาร หรือการตอบโต้กันเนี่ยมันไม่ได้มีผลดีกันเลย ใครเจ๋งก็เก็บไว้เด็กของแท้มันต้องมาพูดเหรอพี่ถามหน่อยดิ นักเลงเขาไม่พูดกันหรอก แต่นี่มันต่อโต้กันไม่เอานะองค์กรเสียหาย พนักงานสอบสวนมีข้อมูลก็ข้อมูลยังไม่ต้องมาโชว์พี่โจ๊กไม่ผิดพี่โจ๊กก็คือไม่ผิดทุกวันนี้พี่โจ๊กยังบริสุทธิ์อยู่ 100% ยังไม่มีการแจ้งข้อหาน้องต้องเข้าใจอย่าเอาไอ้ที่มันลอยอยู่มาจับมาชนกันแล้วนักข่าวเองก็ ช่วยกันสามัคคีกันอย่าไอ้คนนู้นเดี๋ยวก็กระแทกกันพี่ก็เห็นนะเราทำงานพี่อยากให้พวกเราช่วยกัน
ท่านเห็นทั้งสองคนโต้ตอบกันในฐานะท่านเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยท่านสะท้อนใจไหมว่าประชาชนเขารู้สึก
วัน พี่เนี่ยไม่ใช่ไม่คุยเพราะถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วพี่น้องประชาชนจะมั่นใจยังไงตำรวจมันยังทะเลาะกันเลยเนี่ยพี่ก็เรียกกันเรียกมาไม่ได้เรียกพี่คุยกันก่อนมาทีแล้วแต่ตอบโต้อย่างเงี้ยไม่ถูกเดี๋ยวพี่จะออกเป็นคำสั่งเลยการจะให้ข้อมูลข่าวสารคุณมีอะไรคุณตั้งโฆษกขึ้นมาเลยหรือรายงานพี่ขึ้นมาแล้วออกให้โฆษกออกดีกว่าน้องมาที่เดียว one stop service ที่นี่
One Stop Service นะมาที่เดียวให้ชัดเจนไปเลยที่นี่นักข่าวก็เลยถามต่อว่า บิ๊กต่อเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กเขาบอกว่ามีนายตำรวจยศใหญ่คดีเว็บพนันเนี่ยเป็นอีแอบไม่ยอมออกมาเคลื่อนไหวเองให้ผู้ใต้บังคับบัญชาออกมาชี้แจงใครกันนะคืออีแอบถามบิ๊กต่อเลยบิ๊กต่อบอกไม่รู้เหมือนกันนะปฏิเสธบอกไม่รู้ว่าคือใครส่วนการตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องข้อกล่าวหามาตรา 149 และมาตรา 157 ย้ำด้วยว่าบิ๊กโจ๊กยังไม่ได้ถูกดำเนินคดียังเป็นผู้บริสุทธิ์ฉะนั้นถ้าหากมีการดำเนินคดีในที่สุดระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีระบบจัดการเป็นขั้นตอนต่อไปย้ำชัดๆเลยค่ะ แล้วการที่พลตำรวจเอก ต่อศักดิ์เนี่ยนะคะก็ยังให้สัมภาษณ์อีกเรื่องหนึ่งว่าทางพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ที่เป็นหนึ่งในลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่านในข้อหาปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบท่านบอกเรื่องนี้ได้คุยกับทีมของบิ๊กโจ๊กแล้วนะไม่ได้กังวลอะไรแล้วก็ยอมรับว่ายังไม่เห็นในร่างคำฟ้องว่าฟ้องท่านเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือไม่แต่เท่าที่ได้พูดคุยกับบิ๊กโจ๊กการฟ้องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีเว็บพนันหรือว่าการที่พลตำรวจตรีนำเกียรติถูกโยกย้ายดังนั้นขอความร่วมมือสื่อด้วยค่ะในการสื่อสารการนำเสนอข่าวไปถึงประชาชนว่าอย่าทำให้องค์กรตำรวจเนี่ยเสียหายนะคะ ส่วนทางบิ๊กโจ๊กก็ได้ตอบคำถามกับนักข่าวเราติดต่อไปสอบถามเพิ่มเติมด้วยว่าเห็นบิ๊กต่อบอกเดี๋ยวจะติดต่อ เรียกให้เข้ามาคุยพร้อมๆกัน
ครับ
บิ๊กโจ๊กบอกยังเลยยังไม่เห็นมีการประสานมาจากผบ.ตร.ให้เข้าพบนะเพราะตอนแรกท่านบอกว่าเดี๋ยวบ่ายเนี้ยจะเรียกแต่ยังเงียบอยู่
อืม ยังเงียบอยู่
บิ๊กโจ๊กบอกถ้าผบ.ตร.สั่งมาเนี่ยต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วพร้อมพูดคุยเจรจาหารือด้วยแต่ต้องคุยกันแบบพูดคุยกันด้วยดีนะไม่ใช่การเล่นกลเพราะการเล่นกลเนี่ยเป็นหน้าที่ของนักมายากลไม่ใช่ตำรวจนี่เป็นสิ่งที่ท่าน
ฮะ
ก็ถือว่าย้ำอีกทีนะว่าท่านพร้อมแหละแต่ขอแบบตรงๆนะ ส่วนบิ๊กเต่านะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเหมือนกันนักข่าวก็ไปถามว่ามีประสานมาหรือยังจะเข้าไปคุยหรือยังท่านบอกว่ายังไม่ได้รับการประสานจากผบ.ตร.ค่ะแต่ในฐานะที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาถ้ามีการติดต่อมาก็จะเข้าไปพบทันทีหลังจากนี้ออกตัวเลยว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้อีกแล้วนะคะเพราะไม่อยากให้สังคมมองว่าตำรวจทะเลาะกันแล้วบิ๊กต่อเองผบ.ตร.ก็แสดงความกังวลแล้วด้วยว่าตอนนี้มันเหมือนโต้กันไปโต้กันมาท่านก็เลยย้ำว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่การทะเลาะกันนะแต่เป็นการนำหลักฐานมาโต้แย้งกันในข้อเท็จจริงให้สังคมเนี่ยมองว่าองค์กรตำรวจเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือก็เป็นหน้าที่ของตำรวจทุกนายต้องไขข้อเท็จจริงให้ปรากฏค่ะ นักข่าวถามต่อว่าหนักใจไหมท่านกับการทำคดีนี้ นะคะทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าไม่หนักใจนะแต่มันเหมือนกับเป็นการทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีพื้นที่สีขาวมากขึ้นแต่ขออย่างหนึ่งว่าอย่าให้สัมภาษณ์กดดันแล้วก็ข่มขู่พนักงานสอบสวนขอให้ทั้งสองฝ่ายทำงานเพื่อองค์กรอย่างเต็มที่อย่าแถลงแล้วออกสื่อด่าองค์กรตัวเองถ้ายังไม่หยุด ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติทางบิ๊กเต่าเนี่ยบอกว่าจะใช้สิทธิ์ในการเป็นตำรวจออกมาตอบโต้เหมือนกัน แล้วที่บิ๊กโจ๊กท้าให้ตรวจสอบตำรวจที่เรียกรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์บอกว่าโอ้ยยังมีอีกหลายคนเลยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะคะทางรองเต่าก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานนะเอามายื่นให้ตรวจสอบได้เลยหลังจากนี้จะไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะคะเพราะทางพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบ.ตร.ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนคดีนี้ต่อจากนี้ไปท่านจะให้สัมภาษณ์ด้วยตนเองค่ะ
ต่อไปก็คงจะไม่สัมภาษณ์ตรงนี้ เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง ในองค์กรตำรวจ ว่าตำรวจมา ทะเลาะกันเอง แต่ผมก็ต้องยืนยันว่า มันไม่เป็นการทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ แต่ไม่เป็นไรในเมื่อผู้ใหญ่เนี่ย ท่านเป็นห่วงภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับ ผมก็จะ หยุดให้สัมภาษณ์ตรงนี้นะครับ มีข้อมูลตรงไหนใครทำผิดอะไรก็เอาเข้ามา มีหลายหน่วยที่ทำงานเรื่องนี้ คุณเอาเข้ามาใครไม่ทำก็ละเว้น นะ ผมเห็นมาร้องทุกเคสเขาก็จับกันทุกเคส อย่าไปอ้างไม่เอา ถ้ามีความผิดพบหลักฐาน เอามาให้เจ้าหน้าที่ จะให้ปปท.จะให้สอท.หรือจะให้กองปราบ นะหรือถ้าเป็นแค่การทุจริตจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับก็ว่าไปนะครับ
จริงถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกธนาเนี่ยเหมือนกับมอบหมายเนาะให้บิ๊กเต่าเนี่ยเป็นเหมือนโฆษกก็แถลงความคืบหน้าคดีต่างๆแต่ว่าเหมือนตอนนี้จะโอนกลับไปแล้วเดี๋ยวคงต้องรอทางพลตำรวจเอกธนาเนี่ยแถลงเอง
อืม ฮะ อืม ครับ อืม นะแต่ไม่รู้จะได้แถลงเองไหมนี่สิเพราะผบ.ตร.บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางไม่โฆษกหรือคนที่มอบหมายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนี่ไง่
ค่ะ ใช
นะฮะอีกเรื่องหนึ่งครับทางทนายอนันต์ชัยคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าก่อนหน้านี้ถ้าเราเห็นตามหน้าสื่อย้อนกลับไปตั้งแต่นู้นตั้งแต่กันยายนน่ะตอนที่มันมีประเด็นตอนที่ยังไม่ได้มีการ
ค่ะ
เห็นตัวตนว่าสรุปแล้วผบ.ตร.จะกลายเป็นใครกันแน่คือยังไม่ได้เคาะเบ็ดเสร็จย้อนกลับไปตอนนั้น27กันยายนปลายปีที่แล้วนี่เองฮะทางทนายอนันต์ชัย ในฐานะทนายกระดูกเหล็กตอนนั้น นั่งคู่กับบิ๊กโจ๊กแถลงข่าวเลยเห็นไหม
อืม ใช่
ตอนนั้นนะแล้วต่อมาตอนประมาณตุลาคมตอนนั้นจำที่ทนายอนันต์ชัยบอกได้ไหมเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
อืม
ทำให้คนรออยู่ว่าจะแฉอะไรในเรื่องวงการสีกากีต่างๆจนนำมาสู่การโพสต์ในออกทำนองเหมือนแบบ น้อยใจอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์พูดถึงเรื่องของว่าเปลี่ยนฮ่องเต้เหมือนเปลี่ยนยุคแล้วอะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่านี่ฮะคนจับตาต่อว่าสรุปแล้วทางทนายอนันต์ชัย จะยัง รับเป็นทนายความให้บิ๊กโจ๊กหรือเปล่าหลังจากเนี่ยที่มันเดือดกันสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะทางทนายอนันต์ชัยบอกแบบนี้ครับบอกว่าณเวลานี้ยังไม่ได้รับการติดต่อมาเพื่อให้เป็นทนายแต่อย่างใดยืนยันนะ
ค่ะ
และที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะเจอกับบิ๊กโจ๊กในงานแต่งที่นึง แล้วก็หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กโทรเข้ามา3ครั้งแต่ตัวท่านเองไม่ได้รับสาย เพราะ กำลังยุ่งกับงานทางด้านกฎหมายอยู่ท่านบอกแบบนี้และตัวของทนายเองก็ไม่ได้ติดต่อกลับไปอีก
อืม
เห็น missed call 3สายแต่ไม่ได้ติดต่อกลับไปอีก
ค่ะ
คุณสุตาเป็นคุณยังไงต่อ
ก็บอกงานยุ่งไง
งานยุ่งแต่ก็ไม่ได้ติดต่อกลับนะฮะแล้วก็ย้ำว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นทนายให้กับบิ๊กโจ๊ก อย่างที่ได้มีการสอบถามเข้ามาแต่อย่างใดแต่ว่าในฐานะคนเคยรู้จักกันก็เชื่อว่าบิ๊กโจ๊กก็มีดีอยู่ในตัวและเชื่อว่าสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็ย้ำด้วยว่าวันนี้ยังไม่ได้เป็นทนายให้กับทางด้านบิ๊กโจ๊กแต่โอกาสหน้ายังไม่แน่แต่ก็อยากฝากบอกว่าถ้าใครจะมาเป็นลูกความของตนขอให้คำนึงถึง3สิ่ง3สิ่งที่ว่า ต้องให้ใจ ต้องให้เกียรติต้องให้ความจริงถ้าไม่มี3สิ่งนี้ก็คงช่วยอะไรไม่ได้เพราะนี่คือคอนเซปต์ของทนายอนันต์ชัยนะฮะและทางนักข่าวก็ยังถามด้วยว่า ถ้ามีการติดต่อขอให้มาเป็นทนายอีก จะรับทำคดีไหม ทนายอนันต์ชัยยังคงยืนยันคำเดิมบอกว่าถ้ามีการขอให้เข้ามาเป็นทนายจริงก็ต้องมี3สิ่งที่บอกไปจะรับไม่รับอันนี้ขึ้นอยู่กับ3สิ่ง3เงื่อนไขนี้เลยที่สำคัญตัวท่านเองบอกถ้ารับเป็นลูกความแล้วก็เปรียบเสมือนกุนซือลูกความก็ต้องเชื่อฟังกันเพราะถ้าไม่เชื่อฟังก็ยากที่จะประสบความสำเร็จครับ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้มันไม่เกินความคาดหมายของเรา เพราะเราเคยคาดหมายไว้แล้วว่า ประมาณเดือนกุมภาหรือมีนาเนี่ย เหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้น และมันก็เกิดขึ้นจริง แต่มันก็เกิดขึ้นเร็วนะครับ ซึ่งในส่วนของท่านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ผมก็อยากจะฝากเตือนนะผู้ใหญ่อย่าไปปรามาสท่านนะครับ เสือเนี่ยมันอยู่ในป่าเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีเขี้ยวเล็บนะครับ มีเขี้ยวเล็บแล้วเนี่ยท่านก็ต้องมีดีนะฮะผมว่าในใจผมคิดว่าท่านก็มีดี แต่ว่าดีของท่านเนี่ยท่านจะออกมาเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ แต่ผมก็เชื่อใจว่า ท่านก็เอาตัวรอดนะ ในส่วนของท่านท่านเอาตัวรอด ผมก็ให้กำลังใจท่านนะ ให้กำลังใจท่าน ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นทนายของท่านก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่สงสัยว่า เอ๊ะทนายอัญชัยเป็นทนายของพลเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือเปล่าณวันนี้ผมยังไม่ได้เป็น